ผมมีรถอีโคคาร์โคตรเยอะพี่ๆ FC นะครับนี่เห็นไหมไม่ว่าจะเป็น Honda นะครับหรือว่า Nissan Almera 1.0 Turbo นะครับดูดิด้านหลังอีกนะฮะหลายๆคันเลยนะครับ ผมแพนให้ดูเลยนะครับ นี่นิสสันมัดมาด้า2นะครับโอ้โห รถเก๋งแสนกว่านะครับพรีเมียมนะฮะนี่นะครับจัดให้เลยแอดทงแอดถาดนะครับมีให้ครบๆเลยพี่ๆท่านใดที่กำลังมองหารถสวยพรีเมียมอยู่นะครับวันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษดีๆมาให้กับพี่ๆทุกท่านนะครับทักมาสอบถามแอดมินได้เลยนะครับที่ @SC558 ที่รถบ้านสมชายเรานะครับหรือว่า walk in มาลองขับรถได้นะครับหรือมากิ้งกลางมาก็ได้ครับนะฮะโทรมาสอบถามได้นะครับทุกคันนะครับวันนี้นะฮะเราผ่านการคัดเลือกมาเป็นอย่างดีนะครับไม่ว่าจะเป็น used car นะครับวันทูคาร์รถโดนใจนะครับหรือว่าชิคนะครับ244 จุดนะครับสวยๆพรีเมียมเลยนะครับวันนี้เราตรวจสอบให้ครบหมดนะฮะเราผลิตรถคัดเกรด A จริงๆนะครับไม่เชื่อนะครับพิสูจน์มาได้ด้วยตัวเองเลยนะครับนะฮะมั่นใจครับรถสวยตรงปกไม่จกตานะครับต้องรถบ้านสมชายนะครับวันนี้นะฮะนึกถึงเรานะครับนะฮะที่รถบ้านสมชายจัดให้ครับ